สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อ่าวันนี้ก็มีแนวทางหลายๆแนวทางเช่นเคยนะคะ ลาวสตาร์ลาว วี พี และลาวสตาร์ วี พี นะคะ ที่ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นแนวทางของวันที่แปดนะคะเพื่อนๆจ๋าแนวทางของวันที่แปดเนาะใครชอบก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะก็ขอให้ปังมาทั้งสามรอบเลยนะคะขอให้เฮงๆปังๆเนาะ ส่วนด้านซ้ายนะคะลาวสามัคคี วี พี เนาะเพื่อนๆจ๋าเอาเมื่อวานนี้นะคะลาวสตาร์เนาะของเราเข้าที่เจ็ดสามนะคะเข้าที่เจ็ดสามเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนลาวสามัคคี วี พี นะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี วันที่แปดเนาะตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็มีเด่นสองเด่นสี่เด่นห้าและเด่นแปดเนาะใครชอบค่อยตามนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ นะคะ สำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขเท่านั้นนะคะใครชื่นชอบก็จับไปเป็นแนวทางได้เลยไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอให้หยิบยกตัวเลขนะคะขอให้ได้ นะคะขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้ปังละกันเนาะ เมื่อวานนะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี ของเรานะคะก็หลุดไปนะคะเข้าเฉพาะที่เด่นแปดเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะชอบค่อยตามเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แนวทางต่อไปนะคะที่แนวทางต่อไปเนาะ เอากดไม่เข้าอ่า ลาวกาชาดนะคะที่ลาวกาชาดเนาะเพื่อนๆจ๋า ลาวกาชาดเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้เนาะ ก็ เข้าเฉพาะตัวเด่นที่แปดนะคะเข้าเฉพาะเด่นแปดเนาะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามแนวทางลาวกาชาดเมื่อวานนี้นะ แอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนชุดเด่นในวันนี้นะคะแอดเด่นเน้นฟันไปที่ศูนย์นะคะเพื่อนๆจากที่ศูนย์เนาะลาวกาชาดในวันนี้นะคะที่ศูนย์เนาะแอดชอบ ศูนย์นะคะรองก็คือแปดเนาะเพื่อนๆจ๋าจะมาที่ตัว ฟันหรือจะมาที่ตัวรองนะคะเพื่อนๆจ๋าตัวฟันก็มีศูนย์เก้าและศูนย์เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นี้นะคะสามคู่นี้แหละนะคะตัวฟันตัวศูนย์เราเนาะ ก็ขอให้มาขอให้ปังละกันนะคะถ้าไม่ชอบตัวนี้นะคะก็ใช้ตัวอื่นได้นะคะใครชอบศูนย์ก็สามารถวิ่งรูดได้เช่นกันเนาะสำหรับคนที่มีทุนเยอะแล้วนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นตัวเลขมีเข้าและมีหลุดได้เสมอนะคะ ส่วนลาวสามัคคีของเรานะคะลาวสามัคคีของเรานะคะเมื่อสองวันที่แล้วแอดก็ให้แนวทางที่หลุดไปนะคะก็บอกจะไม่ให้แนวทางลาวสามัคคีนะคะ สามวันเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะแต่ถ้าใครชอบนี่เลยลาวสามัคคีนะคะไม่ให้นะคะลาวสามัคคีเนาะ วันที่แปดนะคะเป็นวันที่สองนะที่แอดจะไม่ให้แนวทางนะคะ นะคะถ้าชอบก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ลองได้นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเมื่อวานนี้ก็เข้าที่ตรงนี้แหละตรงๆเลยนะคะ ก็ นะคะยินดีด้วยนะคะถ้าใครหยิบยกไปเป็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจอหรือยังเดี๋ยวเราไปต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ สถานีต่อไปสถานีฮานอย ฮานอยนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็เข้าที่ห้าเจ็ดนะคะแค่คู่เดียวเองนะคะเพื่อนจ๋าแค่คู่เดียวเองนะคะ แล้วก็มีหกห้านะคะที่แอดติดไว้ให้นะคะถ้าใครกลับหัวหกเป็นเก้านะคะเมื่อวานนี้แอดก็ยินดีด้วยนะคะแต่ที่เข้าจริงๆก็ห้าเจ็ดนะคะเมื่อวานนี้เนาะก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็มีตัวเด่นนะคะเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นห้าเด่นเจ็ดนะคะวิ่งรูดที่เจ็ดเนาะที่เข้าเมื่อวานนะคะ ส่วนตัวเจาะแล้วก็มีแค่คู่เดียวนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเข้าแค่คู่เดียวเองเนาะเพื่อนๆจ๋าไม่รู้มีใครหยิบยกเข้าไปเป็นแนวทางแล้วได้รางวัลกันบ้างหรือเปล่าเนาะ นะคะส่วนแนวทางวันนี้นะคะวันที่แปดนะคะก็มีตัวเด่นเช่นเดิมนะคะสี่ตัวเด่นด้วยกันนะคะวิ่งรูดที่สี่และหกนะคะใครชอบค่อยตามนะคะส่วนชุดเด่นเนาะ มีสี่ ห้า สี่ สอง สี่ แปดนะคะหก สี่ หก ห้าและหก ศูนย์เนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนชุดกันก็มีที่เจ็ด สี่และเจ็ด แปดนะคะก็ ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันเนาะใครชื่นชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ นะคะก็เมื่อวานนี้ใครได้นะคะแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้ใครถูกรางวัลกับลาวพัฒนาบ้างไหมเอ่ยนะคะมีใครถูกรางวัลกันบ้างไหมนะคะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่สามคู่เด่นเนาะคลิปสุดท้ายเนาะนะคะดวนดวนดวนเออดวนดวนดวนแล้วดันลืมศูนย์หกนะคะเพื่อนจ๋าเนาะส่วนอีกสองคลิปนึงก็เข้าทั้งสองคลิปเลยนะคะศูนย์หกนะคะวิ่งรูดที่ศูนย์และวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะแอดก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใครหยิบยกเข้าไปเป็นแนวทางเนาะอันนี้แคปหน้าจอหรือยังคะ ฝากแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะใครชื่นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ อ่า นี่ก็สามลาวสตาร์นะคะและลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะชอบกดกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ส่วนลาวพัฒนานะคะแอดจะลงให้ก่อนวันหวยออกแล้วกันนะคะลงเร็วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลืมเร็วนะคะเดี๋ยวก็จะไม่ถูกกันเนาะนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเพื่อนๆจ๋าเข้ามารับชมแนวทางไหนก็ฝากกดแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆด้วยเนาะนะคะขอบคุณมากๆเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกับทางช่องของเรานะคะ ลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดจะลงให้น่าจะเป็นวันที่เก้านะคะน่าจะเป็นวันที่เก้าเนาะแอดคิดว่าเนาะตอนนี้คือพักผ่อนสมองนะคะวันวันหยุดค่ะเพื่อนๆจ๋าวันหยุดนะคะแอดก็จะพักให้เต็มที่เนาะจันทร์ถึงศุกร์แอดทำงานเต็มที่นะคะส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ขอพักนิดนึงนะคะอยู่กับครอบครัวเนาะเพื่อนๆจ๋าอาจจะพาลูกๆไปว่ายน้ำนะคะวันนี้เนาะเนาะ นะคะก็ขอให้เพื่อนๆปังๆกันแล้วกันนะคะในวันนี้เนาะขอให้โชคดีกันเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณมากๆเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับในทุกๆคลิปด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้า ขอให้โชคดีนะคะโชคดีกันทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ